ก็กราบสวัสดีกับพ่อแม่พี่น้องชาวไทยกันด้วยแป๊บหนึ่ง ก็นี่รายการ DEAD IN GAMER ออนไลน์นะตอนนี้เราจะมาตอบคำถามกันนะครับตามที่บอกไป และจะมีเพียงผู้โชคดีเพียงแค่3ท่านเท่านั้นนะครับที่จะได้รับ การมีได้ลุ้นสิทธิ์รีของฟรีนะผมจะรีให้นะและนี่ก็คือคำถามที่ผมแคปมานะก็ มาเริ่มที่คำถามแรกกันเลยครับจากคุณสำราญศรีสวัสดิ์นะครับเขา ใส่ คำถาม อันนี้โดนนะอันนี้โดนคำถาม มาต่อมาอันต่อมาแล้ว โอเค จากคุณ DJBB สายหัวนะครับเขาถามว่าพี่อายุเท่าไหร่ครับมีแฟนยังเรียนมอะไรผมอายุ19ครับยังไม่มีแฟนเรียนมเสาไฟนะ <laughs> แหมไม่ได้ อ่ะต่อมานะคุณไฟเดย์นะครับมันคิดชื่อได้ยังไงวะ5 วัน คำถามขายรหัสนี้ไหมไม่ครับคิดไงกับ คำ <laughs> ถามที่ใครอ่านเมื่อกี้ก็จะรู้อยู่ <coughs> โอเค ต่อไปคุณ TOATV นะครับคำถามแรกเขาว่าขอเฟซหน่อยอ๋อเฟซนี่ผมไม่ให้นะครับคือจะได้สำหรับคนเฉพาะคนที่ ที่เขาแบบไง อธิบายไม่ถูกคือคนที่เขาได้สิทธิ์ลุ้นเพียงแค่3คนที่จะได้สิทธิ์เดี๋ยวผมบอกให้ คือจะให้เขาใส่ชื่อเฟซเข้ามาในคอมเมนต์ของผมในใต้คลิปนี้แหละแล้วก็หลังจากนั้นผมก็จะไปหาชื่อเฟซเขาแล้วผมก็จะส่งข้อความไปหาเขาหลังจากนั้นเขาก็จะส่งรหัสมาให้ผมแล้วผมก็จะรีของให้เขาฟรีๆครบทุกอย่างที่ผมมี มันขึ้นอยู่กับดวงนะครับเพราะว่ามันจะส่งเอาไม่รู้อะเพราะขนาดคุณไก่เขายังรีได้ไม่ครบเลยอันที่สองครับชื่อเล่นพี่ชื่ออะไรเหรอชื่อภูครับชื่อภูนะครับต่อไปคำถามจะ cast เกมอื่นไหม cast ครับคลิปหน้าก็ทำแล้วเพราะว่าถ้า cast เดี๋ยวเลิฟพิลิเวนอย่างเดียวมันจะยังไงยังไงอยู่เนาะ ต่อไปคำถามต่อไปแล้วครับ จะทำให้ได้จากคุณคอมพีส เกม มิ่ง คอมพีสเกมมิ่งคิดยังไงวะคอมพีสนี่ผมเห็นว่ามันมีช่องหนึ่งชื่อว่าคอมพีสทีวีนะครับที่ว่าเกี่ยวกับพวกอุปกรณ์คอมพวกคอมอะไรพวกเนี้ย ไปชื่อเอาชื่อเขามาหรือเปล่าเนี่ย คำถามนะครับแอดคำถามจะทำให้ได้สักกี่ sub ครับ100,000นะครับทำให้ได้100,000อย่างน้อยก่อนข้อ2ครับจะเลิก cast ไหมไม่ครับเรียนโรงเรียนไปราชสีมาอยู่คน ราชสีมานะครับแล้วก็ต่อไปคุณบูมซ่าตาลิบันชอบดูของพี่บูมมาดิบูมโอพิชาทีวีอ่ะ <laughs> แล้วชื่อพี่แกใส่เลย ต่อมาแอดคำถามนะอยู่จังหวัดไหนครับนครราชสีมานะครับแต่ผมสงสัยมากเลยว่าทำไมหลายคนเขาถึงอยู่โคราชอาทิตย์นะครับพี่เจมส์สกิททีวีอย่างเงี้ยล้านกว่า sub แล้วเนี่ย พี่แกอยู่โคราชในอาร์มรีวิวแกก็อยู่โคราชพี่บูเบอรี่เกมเมอร์แกก็อยู่โคราชหลายคนเลยอยู่โคราช และสองครับมีไอดอลเป็นใครล่ะครับอ๋อพี่เอ็มพี่กายไมครับนะครับคือตั้งแต่ที่ผมได้โทรศัพท์มาเครื่องแรกเนี่ย ผมเข้า YouTube ไปเนี่ยคนแรกที่ผมดูสองคนแรกก็คือพี่เอ็มพี่กายไมครับนะเขาเป็นคู่หูในการ cast เกมไมครับแต่จู่ช่องเขาอ่ะโดนแบนนะไม่รู้ทำไม ไม่รู้ติดลิขสิทธิ์อะไรหรือเปล่านะ ก็คือ สุดท้ายครับ ตอนนี้พี่เอ็มแกก็ไปเกณฑ์ทหารเนาะ มีแค่พี่กายแคสอยู่คนเดียว นะครับ ไม่รู้เหมือนกันว่าพี่กายนี่เป็นพี่หรือน้องพี่เอ็มนะ เพราะพี่เอ็มนี่แกไปแคสทหาร เอ้ย <laughs> ไม่ใช่แคส ไปเกณฑ์ทหารแล้ว ต่อไปครับ แจกปืนฟรีหน่อย รอลุ้นเอาครับว่าใครจะเป็นผู้โชคดีนะครับ ผู้โชคดีนะครับ สำหรับผู้โชคดี โอเค ต่อไป คุณธนิตศักดิ์วิรินยา ญาติ ถ้าอ่านผิดขอโทษนะครับ เขาถามว่านายอยู่จังหวัดอะไรครับ นครราชสีมาครับ อายุเท่าไหร่ 19 เราโรงเรียนไหน ราชสีมา <laughs> อายุนี่แถนะ โอ้ อันนี้ต้องขอบอกเลย ขออนุญาตใช้คำหยาบนิดนึงนะ มึงจะเอากับเขาด้วยเหรอคุณไก่ เดี๋ยวผมรีให้คุณ เอารีให้คุณหมดเลยก็ได้นะ ยังจะเอากับเขาด้วยเหรอ <laughs> ไก่ นะครับ ต่อไปคุณ สำราญศรีสวรรค์นะครับ แอดคำถาม พี่จะรีของตอนไหนครับ วันนี้นะครับ สำหรับคนที่เป็นผู้โชคดี ประมาณบ่ายๆมั้ง ถ้าส่งชื่อเฟซมาตอนไหนก็ เดี๋ยวผมรีให้ตอนนั้นเลยนะ ต่อไปครับ RX ไอเนี่ยมันชื่อ RX Meter เว้ย แต่ผมอ่านไม่ออกอ่ะ มันชื่ออะไรวะ RX อะไรวะเนี่ย TV Z เฟซ ชื่อเฟซชื่ออะไร รอลุ้นเอาครับ ใครจะเป็นผู้โชคดี ต่อไปครับคุณ อันนี้ผมยอมรับครับว่า ผมอ่านไม่ออกจริงอ่ะ <laughs> เขาบอกว่าแอดคำถาม คือเฟซชื่ออะไร เฟซชื่ออะไรเหรอ รอลุ้นเอาครับ ก็หมดละ แค่นี้แหละครับ คำถามทั้งหมดที่ ในวันนี้นะครับ ก็ผมจะไปเปิดวันนี้นะ ผมจะเปิดบัญชี ให้หลายคนดูกัน ฮะ กดอะไรวะเนี่ย อ้าว โอเคครับ พอดีตอนนี้ก็ตัดมาที่ เกม Respawn Rebellion Update Road to Glory นะครับ ก็เป็นอัปเดตไฟน้ำแข็ง เดี๋ยว อะไร YouTube อะไรกันเนี่ย อ้าว เขามีคนถาม เขามีคนส่งบอกว่า เอามินิกันไหม เอาดีครับ ได้ครับ เดี๋ยวผมทักเฟซไป นะครับ <coughs> ถ้าเขาดูคลิปนี้อยู่นะ อะไรอีกเนี่ย YouTube คุยเฟซ Just no โอ้ J no พอป พอกพอกพอก เดี๋ยวปิดคลิปก่อนปิดคลิปผมจะลุ้นผู้โชคดีทั้งหมด นะครับ ที่ได้ส่งคำถามเข้ามานะครับ 3 ท่านเท่านั้นนะครับ ผมจะให้ดูบัญชีก่อนว่าบัญชีผมมีอะไรบ้าง แล้วก็คุณก็จะได้ตามนั้นเลยครับ ตามที่ผมมี นะครับ มา ลิงก์กับเพื่อนดิ ลิงก์ดิ อ้าว ไอ้เหี้ยเกมค้างครับ ตาย เกมค้างเฉยเลย แป๊บนะครับ เกมไม่ค่อยเสถียรเท่าไหร่ เชื่อมดิ แป๊บนะครับ ชิบหายแล้ว ชิบหาย แป๊บนะครับ <coughs> ก็ตอนนี้เราก็มาเข้าสู่ในเกมนะครับ ก็ต้องทำตั้งหลายรอบ รอตั้งหลายนาทีกว่ามันจะมาให้เพราะเน็ตช้านะครับ เน็ตช้า นะครับ ก็วันนี้เราจะมาเปิดบัญชีผมกันเลยนะครับ เราจะเริ่มตั้งแต่ชุดเกราะนะครับ ชุดเกราะก็มีเกราะจีนแดง เกราะจีนดำนะครับ ส่วนตัวหัวก็เริ่มตั้งแต่เลเวล 1เลยครับ อุ้ย เงอะ ผมจะไปเร็วๆนะครับ แต่ผมจะไม่แบบไม่ตัดของที่มันไม่จำเป็น เอ้ย ที่จำเป็น เอ้ย ไม่แบบของที่ ผมก็เปิดดูให้หมดเลยครับ ตั้งแต่เลเวล 1เลยแหละ ครับนี่คือบัญชีทั้งหมดของผมนะครับ ก็ นี่นะครับบัญชีของผมก็เดี๋ยว ถ้าผมได้2ชุดนี้ผมอาจจะรีให้เพิ่มก็ด้วยก็ได้นะครับ ก็ <coughs> ต้องรออีกตั้ง4วันนะกว่าอีเวนต์ต่อไปจะมาเนาะตอนนี้ก็ได้แค่เท่านี้ก่อนนะครับ โอเค ก็ต่อไปเราก็จะไปลุ้นผู้โชคดีกันเลย เนี่ยมัน พี่ดูที่คอมเมนต์พวกเนี่ยตั้งแต่ภาพเนี่ยเลือกมาเลยเอาภาพได้ภาพหนึ่งก็ เลือกมาภาพหนึ่งอะเอาภาพไหน เนี่ย เอาเลย
เนี่ย
ภาพไหนก็ได้
เอาอีกก่อนดิ
เอาดิกดเลย DJBB สายโหดคนแรกนะครับแล้วก็เอามาอีก2ภาพ อีก2ภาพ <laughs> ไอ้นี่ก็ไอ้ปีเตอร์แล้วก็อีกคนนึงครับคนสุดท้าย ก็คือ Friday นะครับ จบ ก็จบกันไปแล้วนะครับก็ผู้โชคดีทั้งหมด3ท่านนะนั่นก็คือคนแรกครับ DJBB สายโหดนะครับก็เขาถามมา3คำถามตามกฎถูกต้องหมดนะครับได้รับลุ้นนะครับในการรีของฟรีบอกชื่อเฟซไปใต้คลิปครับจะเอาก็ได้ไม่เอาก็ได้หรือว่าจะสละสิทธิ์ให้ใครก็ได้นะครับแล้วแต่คุณเลยนะครับ ต่อมาคนที่2ครับคุณ Friday นะครับทำตามทุกอย่างครับแอดไอใส่แฮชแท็กคำถามนะตามด้วย3ข้อนะครับไม่เกิน ก็ถูกต้องตามกฎนะครับก็ได้รับการรีแล้วก็คนสุดท้ายครับ ถามแค่ว่าเฟซชื่ออะไรได้ครับผมจะบอกให้แต่แค่เพียงแค่คนรู้คนเดียวนะครับก็คือคุณ RX Peter นั่นเองครับ ก็เท่านี้ครับ คุณปีเตอร์ก็เอาชื่อเฟซทิ้งมาใต้คลิปนะครับแล้วก็เดี๋ยวผมจะเข้าไปหาเอ้ยเดี๋ยว นั่นแหละครับ <coughs> เนาะ ก็จบกันไปแล้วนะครับสำหรับ 3 ผู้โชคดีที่ได้รับการลุ้น reload ของฟรีนะผมจะรีให้ เพียงแค่ใส่ชื่อเฟซมาใต้คลิปนะครับ ก็มีเท่านี้เองนะครับ ก็สำหรับการรีครั้งนี้และ ก็หลังจาก เดี๋ยวอาทิตย์หน้านะ ผมจะให้รีอีกครั้งนึงครับเพียงแค่ทำตามกฎกันง่ายๆแป๊บหนึ่งนะครับแป๊บเดียวแป๊บเดียว เอานะครับในอาทิตย์หน้านี้ผมตั้งกฎว่าให้คุณพิมพ์คำว่า RX นะครับ แล้วก็ตามด้วยชื่อคุณหรือว่าจะชื่ออะไรก็ได้นะครับ พิมพ์เข้ามาครับในใต้คลิปของผมเดี๋ยวผมจะทำคลิปบอกอีกทีหนึ่ง สำหรับ 3 ท่านผู้โชคดีเหมือนเดิมนะครับ ผมจะรีของให้ฟรีๆนะครับ โดยที่คุณไม่ต้องเสียตังค์แม้แต่บาทเดียวเลยนะครับ ไม่ต้องเสียตั้งแต่สลึงครึ่งสตังค์อะไรไม่ต้องเสียเลยครับ ผมจะรีให้ 3 ท่านนะครับ เพียงให้คุณทำตามกฎก็คือ พิมพ์คำว่า RX ตามด้วยตัวขีดเนี่ย มันจะอยู่ในตรงลูกศรที่ชี้ขึ้นนะนั่นแหละ พิมพ์คำว่า RX แล้วก็ตามด้วยชื่อคุณหรือว่าอะไรก็ตามหรือว่าพิมพ์แค่ว่า RX แล้วก็ Peter RX หมาน้อย RX อะไรก็ได้ครับ เพียงแค่นี้คุณก็มีสิทธิ์ลุ้นนะครับสามท่านผู้โชคดีนะครับ และผู้ตัดสินของเราก็คือคุณเติ้ลนั่นเองครับ ซึ่งก็เป็นพี่ผมนะ ก็ตามนี้นะครับสำหรับกฎการเล่นในครั้งหน้าเนาะ ก็มีเท่านี้ครับสำหรับคลิปนี้ ก็ในวันนี้รายการ DEAD IN GAMER ก็ต้องขอตัวลากันไปครับสำหรับใครที่มาก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด Subscribe แล้วก็ อย่าลืมไปดูคลิปเก่าของผมด้วย ถ้าทำตามกฎนี้คุณก็อาจจะมีสิทธิ์ลุ้นได้ แล้วก็ผู้ที่โชคดีนะครับ3ท่าน ก็อย่าลืมใส่ชื่อเฟซคุณในใต้คลิปผมด้วยนะครับ ก็สำหรับวันนี้ต้องขอตัวลาไปก่อนไซโยฮัลโหลคุดบายควายควายตายกันไวๆครับ